สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากจะขอมาพูดถึงเกี่ยวกับการยืดระยะเวลาการใช้ขนแปรงของขวดกลิตเตอร์นะคะ นี่ค่ะ ใน GellyFit ของเรานะคะ ก็จะเป็นสีเจลในรูปแบบขวดใช่ไหมคะ คราวนี้ก็จะมีทั้งกลิตเตอร์เม็ดเล็ก เม็ดกลาง และเม็ดใหญ่ ในรูปแบบเม็ดเล็กและเม็ดกลางเนี่ยปกติไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเม็ดใหญ่เนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องแบบขนแปรงอาจจะดีดบ้างหรือว่าบิดได้ เราเนี่ยปกติจะมีคำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการเก็บรักษาขนแปรงนะคะ เพื่อให้ใช้ได้นานๆ ไปดูกันค่ะว่าควรทำยังไง นี่ค่ะ กลิตเตอร์เม็ดใหญ่ของเราก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็น Rock Candy นะคะ ที่ตอนนี้เม็ดจะใหญ่มากๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีความเม็ดใหญ่มากๆผสมอยู่ และบางคนนะคะใช้ไปนานๆเนี่ยขนแปรงอาจจะบิดบิดได้ใช่ไหม เวลาเราเปิดขวดออกมานะคะ เราใช้หมดละ เราไปทาทาเสร็จเรียบร้อยละ ก่อนที่เราจะเก็บลงไปในขวดนะคะ เราจะปาดกลิตเตอร์ออกทั้งหมดก่อน แบบแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เม็ดกลิตเตอร์เนี่ยแทรกอยู่ระหว่างขนแปรงนะคะ แล้วค่อยเก็บลงไปแบบนี้ แล้วค่อยหมุนปิด ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ปาดกลิตเตอร์ออกนะคะ เม็ดกลิตเตอร์เม็ดใหญ่ๆพวกนี้มันจะแทรกอยู่ตามขนแปรง เมื่อเราแทรกลงไปตามขนแปรงใช่ไหมคะ ขนแปรงมันก็จะอ้าออกแบบนี้ แล้วพอเราใส่ลงไปในขวดฟึบแล้วหมุนปิด ขนแปรงมันก็จะบิด ถูกต้องไหมคะ นี่ วิธีนี้นะคะนำไป apply ใช้กับแบรนด์อื่นๆได้เลย เราไม่หวง เราอยากให้สีเจลของทุกท่านนะคะ ใช้งานได้นานๆ นี่นะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะวิธีนี้ ขอบคุณค่ะ